สวัสดีครับ พบกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี วันนี้มานำเสนอวิธีถนอมเต้าหู้เก็บรักษาไว้ได้นานถึง หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับผม เราก็จะตั้งน้ำนะครับผม แล้วก็ใส่เกลือลงไปประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะครับผม ผมต้มเต้าหู้ห้าก้อนนะครับผม ถ้าเรามีถ้ามีมากกว่านี้ก็ต้มไปได้นะครับผม มันจะทำรักษาเต้าหู้ไม่ให้เต้าหู้มีกลิ่น แล้วก็เป็นเมือกนะครับผม เก็บรักษาไว้ได้นาน ห้ามฟิตแข็งเด็ดขาดครับ เต้าหู้ฟิตแข็งแล้วเอาออกมาทานไม่อร่อยนะครับผม ไม่แนะนำนะครับผม เราตั้งน้ำนะครับผม ใส่เกลือไปสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ล้างเต้าหู้ในน้ำสะอาด แล้วเราก็ไปต้มประมาณสักห้านาทีนะครับผม พลิกกลับกันนะครับผม เราต้มไปแล้วน้ำเดือดเสร็จแล้วเราก็กลับด้านหน่อยนะครับผม ต้มแค่ห้านาทีแล้วก็ปิดเตาตักออกมาให้เย็น พอเย็นแล้วใส่ภาชนะ แช่ตู้เย็น แช่ตู้เย็นที่เป็นอุณหภูมิเย็นนะครับ ชั้นสองนะครับผม อ่า นะครับผม แช่ในอุณหภูมิปกติเลยประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ไม่เสียนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผม เราสามารถเอามาหั่นไม่ว่าจะต้มผัดแกงทอดนะครับผม มันจะมีรสชาติคือมันเข้าเนื้ออยู่แล้วอะครับผม เรามาผัดผักผัดอะไรนี่อร่อยมากยอมรับ แนะนำนะครับผม มันอร่อยจริงๆ เพราะว่ามันคือเราต้มเกลือไปแล้วมันรสชาติมันได้ที่แล้วนะครับผม มันเข้าที่แล้วนะครับผม ก็ลักษณะประมาณนี้ ลองไปทำดูนะครับ เห็นไหม เด้งดึงดึงดึงเลย ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ